อ้าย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 
ไปบ่
เก่งจังเลย
นี่ได้แล้ว
ได้หอดปลาคอบาดนี้
เริ่มหมาน
สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหมิวสาวลาวชาแนลพี่น้องมื้อนี้หมิวสิพาไปหาขัวหอยตามทุ่งนาพี่น้องซึ่งว่าอยู่หลังบ้านของหมิวคือเก่าสิไปกับเอื้อยๆหั้นแหละแต่ว่าเอื้อยๆเพิ่นย่างไปก่อนแล้วว่าบัดนี้เฮาสินำหลังเพิ่นไปอุปกรณ์เฮาก็ถือแต่เสียมเด้อเพราะว่าเพิ่นถือกระต่าถือคุแล้วสองคนเพิ่นน่ะไปเฮาสิลุยไปนำหลังเพิ่นเลยเช้ามาแบบนี้เพิ่นก็จะปล่อยงัวลงกินหญ้าพี่น้องอันนี้เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ เป็นฝูงงัวเพราะว่าทางเส้นนี้เป็นทางงัวทางควายสมัยแต่ใดมาแล้วนี่พอมาฮอดห่มก็เย็นเย็นโอเคห้องมึงก่อนพี่น้องโอเคโอ้ได้ยินเสียงตอบรับมาแล้วก่อนสิฮอดเอื้อยๆก็ต้องมาแวะเบิ่งหมักเบ็นก่อนพี่น้องผลไม้ป่าคือเก่ามีบ่ถ้าเบิดอายุกาลแล้วก็คือเหี่ยวไปในตัวเลยจ้าเป็นหมากไม้ที่แบบว่าตะกี้นะแต่ก่อนจะมียังน้อยนะให้ลงมาหาหน่อไม้ป่านี่ค่ะต้องหากินหมักเบนบางต้นก็จะหมากง่ายกว่านี้ได้แต่บางต้นก็หมากประมาณนี้แหละไปไปเลยข้างหน้าเขาก็จะเป็นบึงบัวบึงหนองบัวแต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งแล้วอ้าวก็ไปไกลแท้มันบ่มีบ่น้ำมันนี่ฮันเด้นี่ขวดนี่ให้หน้าในนี่แล้วนี่ เห็นแล้วเห็นแล้วผู้เข้าป่าไปหาเห็ดเผิ่งมาเห็ดเผิ่งตับเต่าหั่นนะ ป้าข้ามบึงไปเนี่ยค่ะ ครัวสบายอยู่เนี่ยค่ะ
ทางนั้น
จะจักหน่วยแหละ
ไม่ใช่แล้วว่าขู่
ฮะ ผู้คู่กับเพิ่น
บ่มีดอกเพิ่นเฮ็ดนะ
มันบ่เคยออกแล้วเห็ดแถวนี้นะ เห็ดเผิ่งนะ
เออมันบ่เคยออก ยันผีหลอกมัน
ผู้ป่ากระติงนวลเนียนนวลเนียนเนาะ ไปไป
มื้อนี้ดินมาแข็งๆ
สิพาไปนี่
เนาะ ดินมันแข็งอันนี้ ลงไปซะ
โอ้ยมันสิได้บ่
ต้องหลัดก่อนได้อยู่ดอกเอาเสียมหลัด
โทรศัพท์ไผ
ว่าหยังปลาคอหรือปลาดุกปลาขอ
สิเอื้อยค่อยลงละ
เอาบ่เสียม
อ้าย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 
ไปบ่
เก่งจังเลย
นี่ได้แล้ว
ได้หอดปลาข้อบาดนี้
เพิ่มหมานนะ หมานแต่เช้า บ่ได้เฮ็ดเอาเด้ออันนี้
เรียบร้อย
ไปจ้ะ อย่าเพชรถืออันโทรศัพท์ให้แน่
ไปบาดนี้ <laughs> ได้ฮอดปลาข้อพี่น้องเอ้ย ไปลุย
แต่ว่าสิหลายอยู่นี่เนาะ
บ่มีเบาะทางนี้ลงไปหลอกมันก็ เกือบปากแตก ป้าบัวนี่บัวบานงามแฮงอันนี้นะ
แม่ตาย
บัวจูม
นอนก็มี
สงสัยป่าตายบ่ เนาะ
มันเกยฝั่ง
ไป งามดอกบัว อึบ เอาสิข้ามป่านี่ไป ป่าน้อยๆ
กินหัวเข่าปลาโค
โตใหญ่กว่านี้ก็บ่เนาะ <laughs> อย่าอ้าหูกับปูแดงโอ้ย สาวลิงเพิ่นมากใช่ได้นี่สาวลิง
แม่นใช่บ่ ทำไมยายเพชร เป็นตะงูอัน
โอ้
อินโด อย่างเงี้ย
เฮาก็ก่อนสิขุดก็ต้องแหย่เบิ่งก่อน
หากบ่มีอันแย่
ให้มันแหย่ลงไปให้มันตาย
อ้าวหูนี่หลายเลยหู
ฮะ
หูกระปู
เออป้ากระปูแดงเลยนี่ค่ะ
บ่
แม่น
แนะเลิกอยู่อะ
จักแล้วเลิกอยู่หั้นแหล้วกับปูแดงอะ ป่ากับปูแดงป่ามันแซงแล้วอันนี้ฮะ ต้นผักหวานก็มี
อืม
ดิ
อายุยามสาว
พอบริใส่ฮอตเสือแขนยาว ฮอดแล้วฮอดแล้วบัดนี้ มองคอหอย นี่แหละ มันสิขวดน้ำมันนี่เลยนี่ ขวดในนี่แหละกับทางเทิงหั่นแหละมันมี เด้ได้แล้ว โอ้ลายลายลายอยู่นี่นี่นะ โอ้จริง โอ้ ไปสุดละ ป้าพี่น้องบัดนี้ มาพ่อกระปูพี่น้องเบิ่งเด้อมิวสิจกเบิ่งส่องเบิ่งแล้วเพราะว่าเป็นหูตันหูบ่เลิก
วาย
อ้ายนี่ ได้ฮอดกระปูจ้า เบิ่งความหมานน่ะ
ให้กำลังใจมียันเป็นอะไร
ได้ทั้งกระปูทั้งปลา
อย่าเพศแจนี่หลาย
<laughs>
ให้ละลายนะ ดูแจนี้ มันอยู่เป็นหมู่มัน
มีการดมกลิ่นอีก
บ้าเหม็นๆหนึ่งต้นเน่าต้นอยากอ้วก
<laughs>
บอนบ่มีกะครัวก็บ่เห็นเนาะ อืมมันเป็นจุ่มอยู่
หอยอันนี้มันเป็นจุ่มอยู่ได้ เอ้า ซับ เอ้า
หนาวจัง
หอยแดงบ่ลงเผาเลย นี่ ได้หลายเลยเด้อ ได้ครบเบิด มีทั้งปู มีทั้งผักกาดจอง มีทั้งดอกบัว มีทั้งป่า พี่น้องป่าอยู่ทั้งลุ่มเด้อ โอ้ คุ้มแฮง นี่ขัวออกมานี่ก็สิมีละมานี่ อันเดี๋ยวนี่ ขัวเบิ่งก่อน
มีค่ะมอง
ซับโลด
งาน นะอ้าว นี่จะซับ
หอยอันนี้มันกาบบางแล้วก็มันก็อยู่ตื้นเนาะ
อืม
พอดีกินได้หอยสำนี้เนาะ
เย็นดิหนาว
หอมว่า
ไม่เน่าบ่พุ่น
เอ้า ว้าอยู่ที่นี่สองหน่วยพร้อมกัน
ตุ้ยตุ้ย
แซ่บ่หอย
เห็นโลดแหละม่วนอยู่เนาะ
ขัวเมื่อว่านี่แซ่บ่หรือเฮ็ดจั่งใด
แม่อันนั้นพอดี แซ่เอาผสมแล้วเขาก็ล้างมัน
มันกระตุ้ยบ่ซะ
ตุ้ยหั่นแหละ
เริ่มสวยแล้วก็แดดก็แฮงขึ้นแฮงขึ้นเลยเด้อพี่น้อง บาดนี้ ว่าไงคะสาวๆ
หลายอยู่
เต็มคุ เต็มคุแล้ว
เริ่มอยากอันนั้นเลย อยากเบิดแหละ
อืม
เต็มคุเลย
ฮ้อน ไปบาดนี้
มันตาย
เมื่อได้เต็มคุ โอ้ แดดส่องหน้า
ไข่มันก็หลายนี่เนาะ ไข่เก่า
อ้าว ยังมันอยู่พุ้น เออ ขัวเบิ่งดูค่ะ
หลายเนาะ
มันตายหรือมันยัง
ตายแล้วหลาย
เออ เพราะว่าเพิ่นอยู่ตากแดด
อืม
ตายตัวนั้นจ้ะ
มันแห้งเลยเนาะ ฝนก็ตกหน่อยเดียว
ได้พออยู่พอกินแล้วเด้อจ้า เต็มคุ มื้อนี้ถือว่าหมานแต่เช้าเลย สำหรับคลิปมาขัวหอยมื้อนี้กะ มิวกับเอื้อยๆ กะสิขอโตกลับก่อน สำหรับคลิปนี้กะสิขอฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหมิวสาวลาวชาแนลแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย ไป ไปนี่